เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีย้อนกลับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในชุมชนท่าเรือพิบูลสงคราม พบว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 48 นาทีเข้าสู่คืนวันที่ 25 กุมภาพันธ์ จุดปากซอยที่สาวกระติกและโรเบิร์ตรอรถสีขาวกลุ่มเจ้าหน้าที่วางแผน และเตรียมการลงเรือค้นหาเบาะแสของสาวแตงโมอยู่นั้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่กลุ่มเพื่อนๆของแตงโมก็คือฮิปโปวิ่งหน้าตั้งลงจากรถเพื่อจะไปที่ท่าน้ำด้วยความเป็นห่วงเพื่อนและก็เร่งรีบเป็นอย่างมาก นอกจากนี้นะคะยังปรากฏคลิปของทั้ง4คนภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ห่างจากอู่เรือไปประมาณ 5 กิโลเมตร เมื่อตรวจสอบเวลาที่ทั้งหมดขับรถเข้ามาในปั๊มดังกล่าวพบว่าเวลา 02:01 น.ก่อนจะขับรถออกจากปั๊มน้ำมันเวลาประมาณ 02:36 น.